อันนี้ทำอะไรลูก
เรียกป้อนน้องนี่กันนะ
ป้อนกับข้าวลูกเหรอคะ
น้องลูก
น้องชื่ออะไรบ้าง
อันนี้ชื่อน้องใบเตยส่วนอันนี้ อันนี้ชื่อน้องส่วนอันนี้ชื่อพี่
อ๋อ ชื่อน้อง อันนี้ชื่อน้อง คนนี้ชื่อพี่ แล้วก็ได้กระเป๋าใบใหม่ใช่ไหมคะ คืออันนี้ สวยงามไหมลูก
แต่อันนี้ของแม่ต้องแม่จะไปทำงานอันนี้ก็ของแม่ส่วนอันนี้ของลูกให้นอนหลับื
อืม อ ม
มาลูกกินอ้ำ
อ่า อันนี้คือน้องอะไรคะ
น้อง
รู้จักไหม
ใบเตย
น้องใบเตย ชื่อน้องใบเตยใช่ไหมคะ ก็คือตัว linabell นะคะ อันนี้ได้มาจากไหนลูก ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง ตัวนี้ใช่ไหมคะ ลูกน่ารักไหมชอบไหม ชอบมากเลย
นุ้ยเดี๋ยวป้อนคนนี้ก่อนนะ
อ่ะป้อนต่อเลยค่ะ
ลูกป้อนหนูดีนะ อ้ำน้ำน้
<laughs> งาม
อร่อยมากเลยกินแบบ